เมนาจะเจ้าไป ไหน ไม่เคยมีวันห่วงหา คบกับตนแล้วลาลาจากตนไป ไกล วอนสายลมเจ้านั้น ช่วยพาเมนาจะในใจ มีแค่ความรักอันยิ่ง ให้เธอตลอดกาล แพรวคอมมาโด ทีเอส เขาก็รักน้องสาวของเมนาจะซึ่งสุดหัวใจ เขาเป็นได้แค่พี่น้องกัน ตนกับเม คบกันมานาน ฉันไม่อยากใจไป จากเธอ เมนาจะเจ้าไป ไหน วอนเจ้าคงต้องกลับ มารักตนมากเธอนะให้มาหาฉัน ที เมนาจะคนนี้ เป็นที่รักของฉันโดยดี เป็นพี่สาวของน้องแพรวคนดีตลอดกาล แพรวคอมมาโดทีเอส ตกหลุมรักน้องแพรวเขา น้องแพรวน้องคนนี้เป็นน้องของเม วอนให้เขาคนนั้นกลับมาคบกับฉันคนดี คอมมาโดคน จะคอยรอคอยเธอกลับมา ต่อให้มันจะนานครั้ง ฉันก็ยังคงห่วงหา แล้วก็รักเธอมารักมาตลอดกาล คงจะรักได้ไหม ฉันจะขอรักเธอจนตาย ไม่ว่าเราจะจากไป จะจากกันไป ไหน เมนาจะฉันขอร้อง เธอจงกลับมาได้ไหม เลิกกับแฟนใหม่ไปแล้วกลับมาคบฉัน วอนสายลมเท่านั้น บอกให้เมนาจะคืนมา ฉันจะรอพร้อมดูดกัญชาอยู่เคียงคู่เธอ ก็ เพลงนี้ก็ เหมือนเพลง เอ่อ ทำนองมันจะเหมือนเพลงไอ้นี่ ทำนองมันจะเหมือนเพลงไอ้นี่ปะ เพลงอะไรนะ วอนให้ลมเจ้าผ่านพัด น้ำให้ ได้หู หา น้องสายพอพอ อืม ผมก็อยากจะเล่านะครับว่าตำนานเมนะจ๊ะเนี่ยมีจริงนะ เขาเป็นคนรักเก่าของแพรวคอมมานโดทีเอสหรือว่าซึ่งก็คือผมนะครับ และน้องสาวเขานั้นก็ชื่อว่าแพรวนะครับ คือชื่อเดียวกับผมในปัจจุบัน แต่ก่อนนี้ผมชื่อบอลนะครับ คือว่าน้องสาวของเมนะจ๊ะเนี่ย ชื่อเขากับชื่อชื่อผมก็ชื่อน้องสาวของเมนะจ๊ะเนี่ย ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ถามว่าผมเคยมีแฟนชื่อแพรวใช่ไหม แล้วผมอยากจะกลับไปมีอีกใหม่ไหม ก็คงไม่อยากมี ก็ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเขาได้มาดูคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะเขียนเพลงเพลงนี้ไว้ว่า กออากอ กอไก่นะครับ กออาบอเฮ้ย ผมจะเขียนเป็นกอไก่สองตัวนะ คลิปนี้ผมจะเขียนให้เป็นกอไก่สองตัว ถ้าเกิดใครชอบคลิปที่ผมร้องเพลงก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมเลยนะ อืม ชีวิตผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เกม เกมเกิมก็ไม่ stream นะครับ ก็มาแต่งเพลงร้องอะไรเงี้ย อืม ผมจะขอประกาศนะครับ ประกาศประกาศประกาศว่า ผมอยากจะประกาศว่า ถ้าเกิดใครมีเพื่อนชื่อแพรวนะครับ ขอให้เขา add เฟซมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเฟซผมนะครับ คือผมจะ เอาเฟซผม ลง TikTok แล้วก็เอามาทำคลิปอีกทีนะครับ ถ้าเกิดใครมีเพื่อนชื่อแพรวนะครับ ก็ให้ add มาหาผม แล้วผมก็จะขอเขาคบนะครับ ก็ อืม แต่ถ้าเกิดผมมีแฟนแล้วผมเลิกกับแฟนผมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมก็ทำคลิปบอกเองนะครับ ถ้าเกิดใครมีเพื่อนชื่อแพรวก็ให้ add มาหาผม แล้วก็มาคุยกับผมได้ครับ สวัสดีครับ กดไลค์กด subscribe กันด้วยเด้อ